สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า <laughs> มาเด้อมาเด้อ Bonjour mes amis français วันนี้ manger avec moi les livites <laughs> หอยนางรมพี่น้องมาเด้อจ้ะเด้อ พูดล่ะยั่วยั่วย่างไปตลาดนัดวังหันก็เลยอันว่าจะไปหาซื้ออันอิหยังก็ ไปซื้อผักซีมาหมกหน่อไม้ว่าสั่นเฮ็ดหมกหน่อไม้พี่น้องก็เลยไปได้อันหอยนางรมมา <laughs> มาเด้อแซ่บๆน้องกันจ้ะพี่น้องจ้า ของแซ่บมาเด้อ ของแซ่บของแซ่บ ซื้อมาหกตัวพอพี่น้อง เพราะหายอยาก แต่ปนี้กันหาอยู่รู้คนเด่นนั่นไม่ไร มาเด้อจะเด้อแซ่บๆกันเด้อ ใส่อัน ยอดกระถินพี่น้อง ของแซ่บ แนวแซ่บ เข้ากันปัญญังหวานจ่วยละ อ่ะใส่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มยั่วๆเลยจ้ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆกัน ของแซ่บพี่น้องของแซ่บ อือหือ อือ อร่อย อือหือ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แกะแล้วล่าง เพื่อจะไม่ให้เพื่อจะให้มั่นใจพี่น้อง แกะแล้วล่างหวานช่วยเลย สุดยอด สุดยอดสุดยอด เข้ากันปัญญากับยอดกระถินพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มยั่วๆเลย หวาน อือ อือ อือจับ กินแล้วสิเป็น กินหมกหน่อไม้ต่อเฮ็ดหมกหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหมกหน่อไม้ คืออยากกินหมกหน่อไม้ก็เลยเฮ็ดหนึ่งอยู่คน หนึ่งเขาแล้วอืม ยอดกระถินติดแขว <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> มาดูมาดูแซ่บหยัง เข้ากันปัญญากับยอดกระถินอ่ะ อือหือ ปวดแถมก้อย โชคดีเขามีกระถินพี่น้องเอ้ย แซ่บ หวานจุ๋ย แซ่บ อันนี้เป็นอาหารจานแรกนะพี่น้อง อาหารจานแรกแล้วก็ไปซวย อย่าง หมกหน่อไม้หนึ่งข้าวเหนียวไปแล้ว อือหือ อืม ครับ เข้ากันปันยัง ผักกระถิน กับฟรีพี่น้องบ่ได้ซื้อ <laughs> บ่ได้ซื้อเด้อจ้ะเด้อ อือหือ อือหือ จับ หอยกับแพงอย่างหรอกพี่น้อง หน่วยบ่ยีห่างแพง คือไร กินเงินกินคำ ซ้ำนี่กันเก็บหายูโรคนนี้นะหกหน่วยนะพี่น้อง สี่ยูโร สี่ยูโรเก้าสิบพะนะ สี่หายูโรกับบ่หายูโรมันยากซะ นี่แหละ กินพอหายากคือสุดดอกเพราะว่า บ่แล้วเขาแล้วน้ำดอกพี่น้องน่าคงยาก อืม อืม จับ เอาทำนี่แหละพี่น้อง <laughs> พอได้มีคลิป ขอบคุณนะคะด้วยขอบคุณทุกคนค่ะมารับชมไปแล้ว จิไปอัน ปรุงน้ำแม่มากินหิวเข่าวตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้อง ติดเขียว ขอบคุณอีกรอบนึงด้วยค่ะเดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ แม็กซี่จูมูนไปแล้วบ๊ายบายค่ะ